ดวงชะตาการเงินของชาวราศีกุมนะครับเป็นราศีหนึ่งที่ถ้าเป็นไปได้นะครับระยะนี้เรียกว่ามีโอกาสทำจ็อบพิเศษงานพิเศษอะไรที่เป็นปีที่หารายได้พิเศษนะครับได้มากกว่าขวบปีที่ผ่านมาด้วยนะครับเนื่องจากข้อแรกครับดาวการเงินของคนราศีกุมคือดาวพฤหัสนะครับแล้วก็ในช่วงขวบปีนี้ดาวพฤหัสนะครับมันจะโคจรนะครับมีพลังเต็มที่นะฮะในรอบ 12 ปีนะครับคือโคจรเป็นเกษตราธิบดีแล้วก็โคจรมาอยู่ในจุดการเงินของเราด้วยนะครับพฤหัสคือการขยายนะครับขยายอะไรไปอยู่ที่ไหนมันจะขยายในสิ่งนั้นไปอยู่ในจุดของถุงเงินกระเป๋าเงินหรือว่าบัญชีของเรานะครับมันก็จะขยายทำให้มีรายได้ที่เพิ่มเข้ามานะครับแต่ว่าต้องบอกว่ารายได้เข้ามานะครับมันจะเข้ามาแบบต่อเนื่องด้วยนะแต่ว่าถ้าใครที่แบบไม่ได้ทำงานหรือไม่ทำธุรกิจนะครับแล้วก็ไม่ได้มีรายได้พิเศษใดๆก็ตามนะครับคือรับแต่เงินเดือนอย่างเดียวนะครับมันจะมีโชคลาภอาจจะเข้ามากระจุกกระจิกเล็กน้อยนะครับประมาณนี้แล้วก็เงินก็ได้ตามปกติไปมันก็กลายเป็นสภาพคล่องทางการเงินก็ดีขึ้นแค่ดีขึ้นสบายๆนะครับแต่ว่ายังไม่รวยนะเพราะว่าปัจจัยของการรวยมันต้องมีเหตุและผลนะครับไม่ใช่อยู่ดีคนเราก็รวยได้ง่ายอยู่ดีถูกรางวัลที่1ได้ตลอดเวลาไม่ครับเพราะฉะนั้นบางทีมันจะมีเหตุปัจจัยนะครับให้มีเงินเข้าในระดับที่ฐานของอาชีพเรามีนะครับแล้วก็ฐานของการหาเงินเราทำได้ประมาณนี้นะครับคือถ้าใครที่อยู่ราศีนี้แล้วไม่ได้มีธุรกิจส่วนตัวไม่ได้มีงานอะไรสักอย่างเลยมีแต่เงินเดือนอย่างเดียวนะครับมันก็กลายเป็นปีที่สภาพคล่องทางการเงินก็โอเคคล่องตัวสบายๆโล่งๆโปร่งๆดีกว่าปีที่แล้วระดับหนึ่งประมาณเท่านี้นะครับส่วนท่านที่ ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับมันจะเหนื่อยเยอะนะเพราะว่างานคุณจะเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับมีโอกาสที่จะมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นหรือว่ามีคนมาซื้อของของร้านเราของ Product นะครับสินค้าของบริษัทเรานะครับหรือว่ามีโอกาสที่จะมีรายได้พิเศษนะครับเข้ามาเพิ่มในรูปแบบต่างๆเข้ามาเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าสภาพคล่องทางการเงินครับอันนี้จะเห็นได้ชัดเจนหน่อยว่าคล่องตัวขึ้นนะครับแต่คำว่าเข้าเนี่ยมันต้องมีคำว่าออกนะครับเพราะว่าไม่ใช่ว่าเราไม่มีหนี้สินนะครับบางคนก็มีหนี้สินอยู่นะมันก็เป็นกลายเป็นว่าการชำระหนี้สินนะครับในช่วงขวบปีนี้ดีขึ้นนะครับของคนราศีกุม มันมีเงินเข้าอย่างที่ว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับงานมันเยอะขึ้นแล้วก็มีคนใช้บริการนะครับในธุรกิจของเราเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็หนี้สินมันจะผ่อนคลายได้มากกว่าเดิมนะครับฉะนั้นบางคนอาจจะบอกว่าสิ้นปีแล้วบอกว่าไหนการเงินดีไม่เห็นเหลือเลยนะครับแล้วหนี้สินมันลงไปหรือเปล่านะครับถ้าหนี้สินมันลดลงไปหรือว่ามันคล่องตัวขึ้นนี่คือมันดีขึ้นแบบนี้นะครับคือมันเป็นเหตุและผลนะครับในเรื่องของการเงินนะแต่ก็ต้องบอกว่ามันดีขึ้นกว่าปีที่แล้วในระดับที่เราค่อนข้างพึงพอใจในระดับหนึ่งนะครับอาจจะยังไม่ถึงกับรวยเลยนะครับแต่ว่าอย่างน้อยมันก็กลายเป็นมีกินมีใช้หรือว่าสบายในการคล่องตัวในการที่จะหานะครับหารายได้พิเศษเพิ่มมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมาท่านที่ มีรายจ่ายนะครับขวบปีนี้ครับรายจ่ายที่ต้องเจอนะครับเต็มๆหนักๆนะครับเรื่องแรกคือรถนะครับบางคนอาจจะรถเสีย เนี่ยยุ่งหน่อยนะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถนะประมาณนี้ครับแล้วก็อีกอย่างครับในช่วงนี้มันเป็นเรื่องของปีนี้นะฮะของคนรอบข้างครับคนในครอบครัวค่าใช้จ่ายมันสูงขึ้นนะฮะถ้าใครที่มีบุปการีครับอาจจะต้องมีเรื่องของการหมุนเงินค่าใช้จ่ายต่างๆนานาเจ็บไข้ได้ป่วยไข้ไม่สบายนะครับรวมไปถึงเรื่องของการได้ ใช้จ่ายเกี่ยวเรื่องของลูกหรือว่าแฟนของเรานะครับอาจจะใช้จ่ายเรื่องของการเรียนเรื่องของเรียนพิเศษเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆนานาที่สูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายเกี่ยวเรื่องของครอบครัวจะสูงขึ้นพิเศษแล้วก็การเดินทางบ่อยขึ้นนะครับบางทีมันจะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวเรื่องการไปเที่ยวด้วยนะขวบปีนี้นะครับกักๆไว้หน่อยนะใครเห็นว่าโอ้โควิดมันจะไปได้ยังไงครับไปได้นะครับเดี๋ยวมันก็จะมีช่วงที่มันคลี่คลายคุณก็จะได้ไปเที่ยวแล้วก็ไปแบบหนำใจด้วยบางคนจะได้ไปต่างประเทศด้วยนะฮะแล้วก็ประการต่อมานะครับในขวบปีนี้นะครับมีเรื่องของรถนะฮะใครที่อยากซื้อขายแลกเปลี่ยนรถก็มีดวงหรือมีแนวโน้มที่จะทำและสำเร็จนะครับแล้วก็ อาจจะซื้อขายแลกเปลี่ยนยกตัวอย่างครับเปลี่ยนรถนะฮะเอาคันเดิมไป turn นะครับแล้วก็คันใหม่ออกมาหรือบางคนอาจจะซื้อป้ายแดงเลยก็ได้คือมันมีถ้าใครที่พร้อมในระดับหนึ่งแล้วคิดว่าปีนี้นะครับจะซื้อไหวไหมนะครับโควิดมันจะทำให้เงินมันติดขัดหรือเปล่านะครับลังเลครับซื้อได้ถึงบอกซื้อได้แต่ถ้าใครแบบโอ้โหหนี้สินบานอยู่เลยนะฮะจะมีรถมีบ้านได้อย่างไรมันก็มีไม่ได้ถูกครับเพราะว่ามันก็ต้องเป็นเหตุเป็นผลแก่กันคุณอาจจะ หนี้สินดีขึ้น แล้วก็ค่อยๆไต่ระดับนะครับคุณหลุดจากเหวขึ้นมาอยู่บนพื้นดินแล้วก็ได้นะครับแต่ถ้าใครที่แบบ ฐานะอยู่กลางภูเขาแล้วคือสูงขึ้นกว่าเดิมนะฮะมันก็จะขึ้นไปยอดภูเขาได้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะโตขึ้นมา ใน step หนึ่งนะฮะจากก้นเหวมาอยู่กลางเหวหรือว่าอาจจะอยู่บนผืนดินนะแล้วบางคนฐานะอยู่บนผืนดินอยู่ก็จะขึ้นไปอยู่กลางเขาประมาณนี้ครับคือมันจะไต่ระดับแบบนี้ไม่ใช่ว่าก้นเหวขึ้นไปอยู่บนยอดเขาไม่ใช่แบบนั้นนะครับมันไม่ได้เฮงแบบนั้นแต่ว่ามันดีขึ้นแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ประการต่อมานะ ท่านที่อยู่ราศีมีนนะครับไอ้ราศีกุมนะฮะมีดวงนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของการช่วยเหลือคนนะครับได้บ่อยขึ้นนะครับยกตัวอย่างช่วยเหลือบุปการีนะครับมุมดาวมันเป็นเงินในปีนี้นะครับได้แสดงความกตัญญูแสดงว่าเราก็มีโอกาสที่จะซื้อบางสิ่งบางอย่างหรือหลายๆอย่างให้กับ คุณพ่อคุณแม่เราปู่ย่าตายายเราหรือว่าให้ลูกเราให้แฟนเราได้ดีขึ้นมันก็เลยกลายเป็นเราทำก็เลยคล่องตัวขึ้นมันเลยชื่นใจขึ้นนะครับในเรื่องราวเหล่านี้ด้วยหรือว่าบางทีอาจจะเป็นการซื้อข้าวของบางอย่างให้กับคนที่เรารักนะครับได้ดีขึ้นนะครับมันก็เลยมีความสุขนะครับในเรื่องของการหมุนเงินแล้วก็ใช้เงินในขวบปีนี้เป็นพิเศษนะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังคนหลอกคนโกงนะมันมีดวงของการที่ถูกหลอกถูกโกงด้วยเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่ามันจะต้องดีซะทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ให้ใครกู้ยืมนะครับต้องระมัดระวังขวบปีนี้มันจะไม่ได้คืนนะครับเต็มที่ก็คืนก็ไม่ครบประมาณนี้นะครับหรืออาจจะยืดเยื้อไปนะครับคารากาซังบางทีคนก็รู้นะว่าถ้าใครมายืมเนี่ยเราใจอ่อนนะครับแต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่ได้ให้ใครยืมก็คุณต้องเตรียมวิธีนะไม่ใช่โอ้ฉันใจอ่อนฉันก็ต้องใจอ่อนตลอดกาลไม่ครับคุณต้องหาวิธีฝึกใจแข็งใจดำบ้างกับใครบางคนนะครับไม่ใช่ว่าให้ทำกับทุกคนนะเราก็ต้องดูนะครับว่าใครที่แบบ ช่วยแล้วไม่เคยได้บุญคุณอะไรสักอย่างเลยแล้วแถมบางทีเอาเราไปว่าไปอะไรด้วยนะครับบางทีคุณก็ต้องสั่งสอนเขาบ้างนะครับไม่ใช่ว่าตามใจอย่างเดียวเนาะโอเคเนาะแล้วก็ต่อมาเรื่องของเดือนที่ต้องระมัดระวังบ้างนะครับจะมีช่วงเดือนที่แบบช็อตเดือนที่แบบมันตึงๆนะฮะเดือนที่แบบมีปัญหาแบบ ติดขัดขัดคลากระซังอะไรพวกนี้ครับมันก็จะมีด้วยนะครับมีเดือนนะครับต่างๆดังนี้นะครับเดือนแรกนะครับที่จะบอกว่ามันตึงๆพอสมควรเลยนะเดือนเมษาครับเดือนต่อมาเดือนที่2ครับคือเดือนกรกฎานะครับเดือนต่อมาครับเดือนที่3นะครับคือเรียกว่าช่วงเดือนกันยานะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับคือช่วงเดือนธันวานะครับก็ลองไปจดไว้นะครับที่ปฏิทินนะยุคปัจจุบันใช้ปฏิทินไหมยุคปฏิทินยุคปัจจุบันก็ใช้ในโทรศัพท์เลยนะฮะ ก็บันทึกไว้แล้วกันนะครับช่วงเดือนที่จะช็อตแล้วก็ถ้าเมื่อไหร่ที่ชีวิตกำลังจะดำเนินไปถึงเดือนที่มันช็อตเราก็ได้เตรียมเงินไว้บางส่วนก่อนนะครับกักเงินไว้ก่อนแล้วพอช่วง4เดือนนะครับที่ว่านี้มันเดือนมันตึงมันช็อตเราก็จะได้เอาเสบียงที่เตรียมไว้ล่วงหน้าแล้วเอามาใช้ในช่วงที่มันช็อตนะครับเหมือนกับเตรียมน้ำข้าวปลาอาหารนะครับในช่วงเดือนที่ ฝนฟ้าแล้งนะครับคุณก็จะได้มีของที่ตุนใส่เป้นะออกมาได้ทานนะครับประมาณนี้นะครับต้องฝึกแบบนี้ไว้ด้วยนะฮะแล้วก็โชคฟลุกมีนะครับมุมดาวเกี่ยวเรื่องของโชคลาภฟลุกมีคนช่วยเหลือมีโอกาสได้จ็อบพิเศษงานพิเศษในขวบปีนี้มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่ามีการอัพนะครับของเงินเดือนหรือว่าเรื่องของการหาเงินนะครับที่ไม่ใช่เงินเดือนอย่างเดียวก็อาจจะเป็นเงินที่มาจากการลงทุนหรือเงินที่มาจากการทำงานพิเศษนะครับก็จะเข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะครับแต่ว่ามันจะต้องเข้าใจว่าค่าใช้จ่ายในช่วงขวบปีนี้มันสูงนะครับระวังคนหลอกคนโกงหนักๆเลยแหละ แล้วก็บางคนอาจจะเป็นเงินหมุนมากกว่านะครับแต่อย่างน้อยก็บอกว่าสภาพคล่องทางการเงินดีขึ้นแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆนานาหายใจหายคอได้ดีขึ้นแล้วก็อะไรที่มันยากๆมันจะง่ายขึ้นแล้วก็เรื่องของงานนะครับแล้วก็เวลาของการทำงานหนักขึ้นนะครับหนักขึ้นนะฉะนั้นบางคนบอกโอ้โหทำไมเหนื่อยยากลำบากอะไรขนาดนี้ครับมันต้องเหนื่อยครับเพราะว่าเงินมันมากขึ้นมันไม่มีทางที่งานมันจะน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยบอกว่าโอกาสที่จะมีรายได้พิเศษจะมาจากงานพิเศษแล้วก็ต้องกักเงินหรือเก็บเงินไว้ด้วยนะอะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อก็เบรกไว้ก่อนนะครับแต่ว่าขวบปีนี้จะได้ข้าวของบางสิ่งที่มันพิเศษพิเศษเข้ามานะครับมันอาจจะเป็นของที่เราอยากได้มานานของชิ้นใหญ่ๆของที่มันมีราคาแพงๆของที่เราอยากได้มานานหรือว่าของที่ หรือบางทีอาจจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศประมาณนั้นคือค่าใช้จ่ายมันจะเป็นเรื่องราวที่มันเป็นความสุขด้วยนะครับโอเคนะก็ขอให้โชคดีมีความสุขกับขวบปีนี้ครับเรื่องการเงินครับคล่องตัวขึ้นแล้วก็โชคดีขึ้นนะครับเป็นกำลังใจเสมอครับสวัสดีครับ